ที่หรอคครับผมไปไหมาอ๋อไปฮ่องกงครับกคก็ไปกับน้องครับน้องสารีเอ่อแล้วความสัมพันธ์อีไรมคว่าเอ่สรุปยังไงครับวันนี้เป็นคนใหม่ที่ดัใจเราหรือเปล่าก็จริงๆคือคือก็ต้องยอมรับว่าผมก็คุยกับน้องอยู่คือเราก็ศึกษากันอยู่ครับผมว่าว่าเราจะไปในทิศทางไหนนี่ครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการที่เรา ก็ต้องศึกษากันไปนาตอนนีไม่ริงขนาดไหนล้วครับการแบบคุยกันมาสักพักแล้วก็คุยกันมาสักพักแล้วครับ <eer lijk> ก็คลิกแค่ไหนคือคือเราก็ยังไม่อยากที่จะบอกขนาดนานเนี้ยแต่ว่าสําหรับผมนะตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมโอเคแล้วก็มีความสุขมากๆแล้วตัวน้องเองก็มีความสุขมากๆในในการพัฒนาความสัมพันธ์นะอตอนปัจจุบันตอนนี้ครับ สิ่งหนึ่งเลยก็คือผมรู้สึกว่าน้องน่ารักแล้วน้องก็มีจิตใจที่ดีด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็รวมไปถึงครอบครัวของน้องด้วยนะครับของพ่อของแม่ของคุณพ่อคุณแม่น้องด้วยเลยครับซึ่งเขาก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเยครับแล้ว,แล,วแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้การที่ผมได้เข้าไปอยู่ณจุดนั้นเครับมันมัน,ม,นมันมีความสุขมากๆแล้วมันก็กําลังเดินทางไปในจุดที่มัน มันจะดีแน่ๆอะไรเ่งี้ครับก็เราเราก็เลยแฮปปี้ที่เราจะเดินป่าครั้งนี้ก็ือ,หหอผู้ใหญ่รับรู้ผู้ใหญ่รับรู้อันนี้ลชนะใจคือน้องแล้วไม่มชะนะใจไหมคือโหยังไม่พูดไม่ได้เต็มปขาขณะนั้นครับเพราะว่าส่วนตัวผมเองผมก็เชื่อว่าผมก็ยังต้องพิสูจน์อะไรอีกหลายๆอย่างแล้วก็ก็ต้องขอบคุณทางคุณพ่อคุณแม่น้องด้วยทางพ่อป่วนน้องด้วยครับแล้วก็ขอบคุณน้องด้วยที่ ที่ก็ไม่ได้ตัดสินผมจากขา่าวแล้วก็ผมก็เชื่อว่าผมก็คงจะต้องพิสูจน์อะไรอย่างเงี้ยอีกเยอะเลยครับรรเขราไป็นข่าวที่เป็นข่าวทีกตรงนะอะไรนะเป็นน้องทำไมว่ามันเป็นข่าวแล้วเออคือหมายถึงหลังจากที่เป็นข่าว,นะาว,วอ๋อก็ไม่ไม่ได้คุยเจาะลึกอะไรกันขนาดนั้นครับเพราะว่ามันผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติ คือผมก็ไปทําบุญเราไม่ได้ไปทําอะไรที่มันเสียหายนะครับคือแล้วมันก็ยังอยู่ในสายตาของคุณพอ่อคุณแม่น้องด้วยไม่ใช่ว่าเราไปกันแค่สองคนเรามีคุณแม่น้องไปด้วยนะครับกันแสค่านด้วยดนกระแสข้างเยอะเหมือนกันครพี่สาวว่าเปิดตัวมาแล้วนะเปิดตัวมาแล้วเหรอฮะคนก็คนพิจารณ์คือไม่ได้เปิดตัวออกมาแล้วแต่ว่าผมว่าผมไม่ได้ปิดมากกว่าคือเราก็ไม่ได้ปิดคือคุยผมว่าคุย ครบก็คือครบอะองี้ฮะคือแต่ว่าสถานะนั้นผมว่าผมก็ยังไม่ได้มาบอกเลยว่าเฮ้ยเป็นแฟนเป็นอะไรอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมก็เนี่ยแหละผมก็คงจะมาอัปเดตในทุกๆสถานะก็คงคิดว่าผมก็คงจะมาอัปเดตกับพี่ๆนี่แหละครับเป็นที่แรกแฟนคลับบ้าไรบ้างครับแฟนคลับบ้างไ้งแฟนคลับว้างไงบ้างคือผมก็มีมีโอกาสได้คุยกับแฟนคลับบ้างครับคือแฟนคลับเขาก็ก็ คือสุดท้ายผมว่าถ้าเขารักเราชอบเราผมก็อยากให้รักแล้วก็ชอบในสิ่งที่ผมเป็นอืมไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเขาผมคุยกับคนนี้ไม่ชอบผมเลยอย่างนี้ก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยครับผมอยากให้เขาเข้าใจผมแล้วก็รักในสิ่งที่ผมเป็นมากกว่าที่ยงสารเล็กดดันไหมครับว่าแบบเป็นข่าวของเราขรา่าตรงๆอะไรเงีง้ยคือเขาไม่ได้กดดันอะไรเลยครับเพราะว่าเขารู้สึกว่า เขาโตมาก,มากๆเขาโตเป็นผู้ใหญ่มากๆครับแล้วเขาก็เข้าใจในอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เขามองในเรื่องของการของคําว่าคนสองคนมากกว่า<ม>เพราะสุดท้ายแล้วผมไม่สามารถแคร์ใครทั้งโลกได้ครับสุดท้ายมันในอนาคตมันก็จะใช้ชีวิตกันอยู่แค่2คนเท่านั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะต้องโฟกัสมันก็คือเรื่องของคนสองคนที่ทกบอกว่าขายพานาเราเป็นกังวลแสดงว่าไม่กกับา มั่นใจสูญเสียความมั่นใจอย่างไรอ่คือตอนแรกมันมีไหมมันก็มีแต่ว่าเหมือนที่ผมบอกผมก็ต้องขอบคุณทางครอบครัวของที่ที่ไม่ตัดสินผมจากข่าวคือผมที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าผมจะต้องไปพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นมันมันมันไม่ใช่เรื่องที่ผมอยู่ดีๆผมต้องไปพิสูจน์ให้ใครเห็นว่าผมเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าณตอนนี้ครอบครัวน้องและตัวน้องเองก็ เป็นสิ่งที่ผมอยากจะพิสูจน์ให้เขาเห็นอ๋อเลยนะครับตัวตัวสันติเองเขาก็ไม่เคยถามประเด็นอะไรทีร่มันเคยเกิดใช่ครับไม่เคยถามครับอันนี้ทขาไม่ต้องสบายใจได้ไหมในการแบบไม่ต้องติดตัอกับแบบสิ่งที่ผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนจริงๆก็สบายใจครับสบายใจมากๆสบายใจที่มันหลายๆอย่างหรือว่าผมสบายใจที่ผมได้คุยกับน้อง คือเรามีได้เจอกันบ้างเมื่อว่างเราก็ได้เจอกันแบบเมื่อเพราะว่าต่างคนต่างทํางานด้วย<ฮ>สถานะโหยังตอบไม่ได้ขนาดนั้นครับเพราะว่าเหมือนที่โมบอกยังไงเราก็ต้องศึกษากันไปมันยังมีอีกหลายอย่างที่ที่เรายังต้องศึกษากันให้ได้รู้มุมที่ดีที่สุดมุมที่แย่ที่สุดแล้วก็ได้รู้ว่าเฮ้ยเรา รักกันจริงหรือเปล่าเราพร้อมที่จะคบกันจริงหรือเปล่าแย่ตอนนี้เราคุยกันมาเท่าไหร่แล้วครับเลยนะครับคุยกันมานานยังไม่ได้คุยกันก็สักพักหนึ่งนะครับสักพักหนึ่งน่าจะหลักห้าหมืเดือนโดยประมาณนี้ครับเรมามองเรามองความความสัมพันธ์ยังไงบ้างสำหรับผมผมก็จริงจังในทุกความสัมพันธ์ไม่มีใครที่ไม่จริงจังกับทุกความสัมพันธ์แล้วก็ไม่มีใครที่แบบ อยากเสียใจกับความสัมพันธ์ในทุกๆครั้งอะไรเงี้ยผมก็จริงจังมากๆแล้วก็ในอนาคตเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าณตอนนี้ผมก็จริงจังแล้วก็โฟกัสกับน้องเขาโอหก็หลายอย่างครับผมว่าผมก็ได้เรียนรู้อะไรจากน้องเยอะมากๆ,ๆคือตอนแรกเราก็คิดว่าน้องเป็นเด็กอายุ 20่สิต้นๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆแม้จะเด็กอายุ20ต้นๆแต่ความคิดเขาผู้ใหญ่ามากๆแล้วก็ผมว่าผมก็มีหลายอย่างที่ผมได้เรียนรู้จากเขาผมทําให้ผมได้รู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากโฟกัสในอนาคตเนี่ยมากขึ้นมันไม่ใช่แค่เรื่องการทํางานและมันหลายๆอย่างมันมองไปถึงอนาคตที่ไกลมากแล้วมันก็มันทําให้เราวาดอนาคตไว้ค่อนข้างเยอะเนี่ยมันคือสิ่งที่ทําให้ผมได้เรียนรู้ จริงๆมันก็หลายอย่างครับแต่ผมก็ยังบอกไม่ได้ขนาดนั้นจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่เราได้แค่ว่าแต่ว่าณปัจจุบันเราก็จะทําให้มันไปให้ถึงต้องกลัวความรักไหมกลัวว่าความรักกลัวความรักไหมผมก็ไม่ได้กลัวความรักครับที่เรราคับที่ผ่านมาใช้ประสบการณ์ตลอดเท่าไหร่อะไรอเงี้ยคุ้มคุลไหม ส่งผลตอนนี้ไหมผมว่าก็ไม่นะครับผมว่าเหมือนที่ผมบอกว่ามันไม่มีใครที่แบบอยากเสียใจหรือว่าอยากอะไรกับทุกความสัมพันธ์ทุกคนทาเต็มที่หมดในทุทกๆความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยมันส่งผลไหมมันไม่ได้ส่งผลเพราะความรักแต่ละคนความรักแต่ละครั้งมันก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมก็ผมก็ดีใจผมก็ขอบคุณในสิ่งที่เฮ้ย hey, ผมปัจจุบันผมมีความสุขผมแฮปปี้ตอนนี้ เออผมได้เจอคนนี้ผมก็อยากทำคนี้ให้เต็มที่ที่สุดนะครับแตหลออขึ้นอ่ะเพราะว่ามีกำลังขึ้นเปล่าเดี๋ยวพูด<น>ไปครับ<น>ผมก็เหมือนเดิมครับราตาเหมนไหมหรอไม่มีหลอกหลอกขึ้น,น,นจริงเปล่าปากหวานนั่นแหลนะขเราไม่บายดูแลเป็นเพราะว่าจริงๆมันมีหลายคนชมว่าตึ้งตู๋หัวขึ้นโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ,บ,รบจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็ออกกําลังกายเป็นประจําแค่นั้นเองครับแล้วก็รักษาดูแลสุขภาพนอน ให้เพียงพออะไรอย่เงี้ยครับคือว่าความสุขมันแบบโดนออกมานอ่ามันก็เลยแบบ,แบ,บเล็ตรงกลางนิดลื่นอย่างนี้จริงๆด้วยผมว่าทุกคนแหละถ้ามีความสุขในการใช้ชีวิตในการำดำเนินชีวิตต่างๆเนาะร่างกายหรือสภาพสุขภาพ,ภาพทุกอย่างก็จะออกมาดีมากๆครับว่าตอนนี้แฮปปี้มากเลยใช่ไหมครัแฮปปี้มากๆครับอืมหลายอย่างครับตอนนี้ก็มีละครเนี่ยครับที่กำลังจะออนแอร์ air, ก็คือกลิ่นมาลีแล้วตอนนี้ผมก็ กำลังมองในเรื่องของธุรกิจในหลายๆอย่างนี่ครับก็มองในเรื่องของพลังงานด้วยพลังงานตอนนี้ที่ผมทําอยู่ก็เป็นเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ครับผมตอนนี้ก็มาทำพาร์ทเนอร์กันกับอโซลารวัตเป็นธุรกิจของผมเองครับโซลาร์เซลล์ <c oughs> เลยผมก็รับติดตั้งทั้งแต่ตั้งแต่บ้านไปยังโครงการต่างๆหมู่บ้านไปจนถึงโรงงานไปจนถึงฟาร์มขนาดไปขนาดใหญ่เลย ก็เป็นโซล่าเซลล์แล้วด้วยยุคนี้ครับด้วยยุคปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนมากๆแล้วก็ผมก็มองไปจนถึงแบบ2 3ปีข้างหน้าอะไรเงี้ยที่ที่มันจะร้อนไปมากกว่านี้อีกอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็เลยรู้สึกว่าธุรกิจนี้มันเป็นของเครือญาติด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่าผมก็เข้ามาที่จะมาร่วมเป็นพาร์ทเนอร์แล้วก็ร่วมมาบริหารแล้วก็จะเป็นคนไปออกพื้นที่เองด้วย ครับผมไปลงพื้นที่เองด้วยที่ผ่านมาผมก็ไปมาแล้วสองสามที่เพิ่งมาเริ่มครับก็ไปสารที่ใหญ่ๆแล้วก็ไปจัดวางเองว่ามันวางไปเปิดแปลนของแต่ละที่ว่าเฮ้ยตรงนี้วางได้แค่ไหนเชฟตรงนี้โดนแสงแดดได้มากน้อยเพียงใดทิศนี้ควรวางตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปศึกษาแล้วก็จะทําตรงนี้อย่างเต็มที่ สนุกดีมากครับสนุกมากๆครับแล้วก็รู้สึกกาลังอินกับเรื่องพลังงานตอนนี้มากๆพลังงานไฟฟ้าพลังงานของความร้อนอย่างเงี้ยครับก็มาสนุกอะเราลงพื้นที่เองผมรู้สึกว่าผมได้ดูแลลูกค้าอย่างเต็มที่ผมชอบงานบริการมากๆแล้วการที่เขาติดต่อมาการที่เขาสนใจในสิ่งที่เราสนใจอยู่แล้วเราได้พูดในสิ่งที่เราสนใจอืมแล้วเขาจะทําไม่ทํานั้นไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องของของมันไม่ใช่ประเด็น ประเด็นมันคือการที่เราได้คุยกันจะทําไม่ทําอีกเรื่องหนึง่งแต่ถ้าเขาทาผมก็บริการอย่างเต็มที่แล้วก็เราดูแลกันอย่างดีมากๆตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการทําแล้วก็หลังการขายเลยผมก็จะไปหน้างานเองเลยไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านโรงงานฟาร์มหรือเป็นอาคารต่างๆอย่างนี้คนนรับจะพูดอย่าง้นก็ได้ผมลงมาผมจริงจังกับธุรกิจนี้อย่างเต็มที่มากๆครับผมจเรียนมา ไม่ได้เรียนมาเฉพาะครับแต่ว่าผมมาศึกษาอย่างเฉพาะเลยแล้วก็จริงจังกับมันมากๆให้เวลากับมันแล้วก็ศึกษากับมันเราลงพื้นที่เองในทุกๆที่ที่เราจะสามารถเป็นข้อมูลให้เราได้แล้วก็อย่างบ้านผมตอนนี้ที่กำลังสร้างอยู่แล้วก็ผมก็ติดตั้งด้วยนะครับก็ใช้แบรนด์ของตัวเองด้วยฝากได้นะถ้าสนใจในทุคุลูกค้าติดต่อ,อยังไงบ้างก็ฝากหน่อยนะครับตอนนี้นะครับผมมาดำเนินธุรกิจโซลาเซลล์นะครับ ก็รับติดตั้งทั่วเลยกรุงเทพปริมณฑลต่างจังหวัดก็ทักเข้ามาได้เราก็จะมีการซูมเพื่อการมาพูดคุยก่อนว่าจะสามารถไปทําได้ไหมอะไรครับมันเริ่มตั้งแต่กิโลวัต์ยันเมกะวัตเลยผมทาตั้งแต่5กิโลวัตก็คือในจํานวนที่เล็กแล้วก็ไปใหญ่มากๆในขนาดในขนาดฟาร์มเลยก็สามารถทักกันเข้ามาได้ในเพจออโซราวันครับหรือว่าแอดไลน์ได้คือออโซราครับ